พระธาตุหล้าหนองนะองค์เดิมนะพี่น้องที่เพิ่นจมอยู่ กลางแม่น้ำโขงนะครับผมนี่นะครับ พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับพี่น้องตอนนี้นะครับแบทอยู่ที่พระธาตุหล้าหนองนะพี่น้องมื้อนี้เขาสิมา มูพี่น้องมากราบสักการะนะครับตัวนี้เป็นองค์เอ่อที่เป็นเฮ็ดขึ้นจำลองขึ้นมานะพี่น้องเพราะว่าองค์แท้เพิ่นนะครับ เพิ่นจะอยู่พุ่นพี่น้องอยู่กลางน้ำพุ่นนะครับเขาสินั่งเรือนะครับลงไปเพื่อขอพรนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผมเดี๋ยวนี้พาเบิ้งบรรยากาศพระธาตุหล้าหนองนะครับ นี่นะครับผม
ธัมมจาริสุปทากินะกายกรรมังวา
นี่นะพี่น้องคือ สะพานนะครับที่สิลงไป
ผมที่ตัวเนี่ยนะ
เอาค่อยๆลงมาคุณยายจังเอิญว่ามามาบุญฮอดบุญถึง
คุณยายได้เป็นในคุณลูกคือกัน
มีมีแนวพยุงอยู่ดอกค่อยๆลงมา
เพิ่นบ่ให้เป็นหยังดอก
เออมันไม่เป็นหยังดอกเพิ่นให้เฮาบุญมาฮอดเพิ่นแล้วนี่
บุญมาฮอดแล้ว
นี่ครับตอนนี้กำลังสิลงไปต่อเรือนะพี่น้อง มาคุณยายมา
มา
นี่มาฮอดแล้วนะครับลง เดี๋ยวไม่ดีพาว่าพาว่าดอกพาเฮ็ดดอก
อันนี้มันเป็นว่าซื้อกลับบ้าน
ครับตอนนี้ลงเรือมาแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับเรือโอ้เรือลำใหญ่ครับนะครับ ครับจุดหมายเขาจะไปฟังคนนะครับ
หันมาทุกคนพ่อ
เรือติดแล้วครับ
มันนั่งทางนี้มั้ง มันค่อยสิบ่อยาก
ได้ครับ
ได้ขอให้เปิดโชคเปิดลาภ
ได้หัวเรือก็ได้
ได้ป่ะครับ
ได้ครับ
จับดีเดียวเนาะ
ว่างไง
ครับ นี่นะครับพี่น้องเป็นบรรยากาศนะครับของแม่น้ำโขงนะตอนนี้เขาอยู่ที่พระธาตุหล้าหนองนะครับของจังหวัดหนองคายนะครับตอนนี้เขากำลังสิ นั่งเรือนะครับเพื่อไปสักการะพระธาตุองค์เดิมนะพี่น้องที่เพิ่นจมอยู่ใต้แม่น้ำโขงนะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับช่วงเช้าๆนะครับ ของจังหวัดหนองคายนะพี่น้องฟังคุณนะครับเป็นตัวเมืองเพิ่นเนาะส่วนทางทางนั้นนะก็คือประเทศลาวนะครับ นี่นะครับผม บรรยากาศกลางแม่น้ำโขง นี่นักท่องเที่ยวมาหลายป่ะครับช่วงนี้
เสาร์อาทิตย์ก็หลายอยู่ครับ
แม่นป่ะครับ
ธรรมดากันเรื่อยๆครับ
นะครับคือสมาชิกที่มาน้ำกันนะครับผม กำลังจะเข้าไปแล้วนะ ตอนนี้เขาออกมาแล้วนะพี่น้อง นะครับคือพระธาตุหล้าหนองนะพี่น้อง ตรงนู้นนะครับคือพระธาตุองค์จำลองนะครับที่เอามาเมื่อกี้นะครับผม นี่กำลังจะเข้าฟังแล้วครับผม
เก้า